โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fzx Gamer นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือนะครับเซิร์ฟ Hangar of Life นะฮะก็วันนี้นะครับเราก็จะมาอ่าปล้นธนาคารตามชื่อคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำงานผิดกฎหมายอีกแล้วนะครับผมนะทำไม่สุจริตซะเหลือเกินนะครับ Fzx Gamer เนี่ยชอบจริงๆนะครับคือผมไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคนดูนี่แหละชอบนะเออพอทำคลิปแบบผิดกฎหมายเนี่ยโอ้โหมาดูกันเยอะเลยนะแต่ก่อนจะไปปล้นเนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาปล้นให้ดูกันนะครับตอนนี้นี่คือแบบผมกบดานอยู่นะครับดูว่าตำรวจมีหรือเปล่านะตอนนี้นะก็ธนาคารเนี่ยมันจะอยู่เมือง แอล เอส นะครับเนี่ยจะเป็นรูปตัว S ตรงนี้เลยนะครับมันจะอยู่ใต้สะพานเนี่ยหลายๆแยกตรงนี้แหละเออ <laughs> นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยท่านผู้ชมนะครับหรือว่าใครจะทับ จี พี เอส ไปก็ได้นะครับรู้สึกธนาคารเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เนาะไม่น่าจะมีนะครับตำรวจตำรวจเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวนะดูบนมุมบนขวามือนี่ทำไมไม่มีตำรวจสักคนเลยวะมันอาจจะบั๊กก็ได้นะท่านผู้ชมอาจจะไม่แสดงอะไรอย่างงี้นะลองดูก่อนนะครับโอเคตรงนี้นี่ก็ทำการปล้นกันได้เลยนะครับนี่มันจะมีให้ปลดล็อกตู้เซฟด้านในท่านผู้ชมกดตัว N นะกดไปเลยนะครับโอเคทำได้ท่านผู้ชมมานะฮะนี่เราก็ทำการปลดล็อกตู้เซฟนะครับของธนาคารโอเคอ่าติดหกดาวเรียบร้อยนะครับได้เงิน ห้าพันแปดร้อย จากการปล้นโอ้ my god นะครับกดอีกได้ปะไม่ได้แล้วเหรอโอเคอ่ะเราก็กดต่อยออกไปเลยแล้วกันนะครับอ่าตำรวจไม่รู้หรอกท่านผู้ชมนะโอเคชิวๆว่ะท่านผู้ชมอืมอ่าเดี๋ยวผมขอขับไปตรงอื่นก่อนนะครับแถวนี้มันมันเสี่ยงนะแถวนี้มันเถื่อนนะไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้บอกเลยโอเคตรงนี้แหละที่หลบนะครับ <laughs> คือแบบหลบในหญ้านะเราต้องหาที่หลบก่อนนะโอเคก็เดี๋ยวให้เรานะครับกดปุ่ม H ใกล้ๆรถนะครับใครที่แบบไม่รู้นะอ่ะกดปุ่ม H ใกล้รถแล้วก็กดเก็บของได้เลยนะครับมันสามารถเก็บได้เยอะมากนะครับของผิดกฎหมายถูกกฎหมายก็เก็บได้เหมือนกันนะฮะปืนก็เก็บได้นะครับเดี๋ยวผมเก็บเงินผิดกฎหมายเอาไว้ก่อนนะครับเวลาตำรวจแบบว่ามาค้นตัวอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าโดนจับเนี่ยเงินมันก็ยังอยู่ในรถนะครับผมนี่เป็นไงโอ้โหความคิดนะท่านผู้ชมต้องคิดได้ได้นะเนี่ยเป็นไงโอเคเก็บตังค์มาเรียบร้อยนะครับผมคือตอนนี้นี่อืมเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปหางานทำดีกว่าดีไหมท่านผู้ชมนะไปหางานทำกันดีกว่านะผมว่าโอเคเดี๋ยวลองทับ จี พี เอส กันก่อนละกันนะครับแล้วก็ไปที่อาชีพทั่วไปนะเอาเป็นแบกฟางแล้วกันนะเออแบกฟางนี่ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไปกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาเราติดดาวเนี่ยมันจะกด อี เอส ซี นานเกินไปไม่ได้นะครับหรือว่ากดที่แมปนั่นเองนะเนี่ยกดเงี้ยเนี่ยถ้าอยู่นานเกินไปมันไม่ได้นะผมมันจะหลุดนะเห็นมีคนบอกมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับคือมีความรู้ก็นะแบ่งๆกันหน่อย <laughs> เอฟ เอ็กซ์ มันโง่คือตอนนี้นี่เป็นเวลาที่โคตรดึกนะครับประมาณห้าทุ่มนะฮะมันก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับผมห้าทุ่มบางทีตำรวจอาจจะนอนกันหมดแล้วนะฮะเราก็แบบมาผิดกฎหมายกันสบายเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวนะทางนี้มันเป็นทางที่ตำรวจชอบตั้งด่านกันนี่หว่า โอเคแต่ต้องไปดูก่อนนะครับว่า ไม่น่าจะมีด่านนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาโคตรดึกนะครับตำรวจอาจจะนอนหลับกันหมดแล้วนะออกวงออกเวรกันหมดแล้ว เป็นไงทางโล่งผมบอกเลยไปสบายครับ นี่ไปฟอกเงินได้เลยเนี่ยโอเคเราไปฟอกเงินด้วยดีกว่านะครับ มาแบกฟางทั้งทีนะ เดี๋ยวไปฟอกก่อนดีกว่านะครับติดดาวมันฟอกได้หรือเปล่าวะ อาจจะได้นะลองดูลองดู โอเคขับเลยงานแบกฟางมานิดนึง อ่ะ แล้วก็มาเอ่อ ฟอกเงินผิดกฎหมายกันเอ้าลืมเอา <laughs> ลืมเอาเงินผิดกฎหมายในรถมานะครับ แล้วมันจะมาฟอกได้ยังไงวะโอเคกดปุ่ม H ที่รถก่อน แล้วรถใครมาจอดข้างๆกันวะเนี่ย หยิบของไปนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นปะโอ้โหคือแบบ นะ มันดูแบบพรีเมียมเกินโอเค อ่าเอาเงินแดงออกมาหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเอามาฟอกกันเลยเฮ้ยมีคนมาทำด้วยว่าไง โอเคเดินไปยืนเลยครับนี่เป็นไง โอเค เราก็ยืนนิ่งๆนะครับมันก็จะหักเงินผิดกฎหมายแล้วก็ได้เงินถูกกฎหมายมานะอ่าประมาณนี้ท่านผู้ชม ดูพวกนี้เขาทำกันแบบโคตรสบายครับโคตรชิล เราได้มาเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมลองคำนวณมาดูนะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมได้มาเท่าไหร่โอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมอีกเจ็ดนาทีนะติดดาวเราห้ามออกเกมเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็ห้ามกด อี เอส ซี นานเกินนะ เอาแล้วไปขึ้นรถคนอื่นเขาทำไมวะเนี่ย เอา แล้วก็รู้สึกว่าการติดดาวเนี่ยไม่สามารถเสกรถได้นะฮะ ซึ่งรถเนี่ยมันสำคัญมากนะ ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมาจะได้หนีทัน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคแต่ว่าเราก็มาทำงานชิวๆกันดีกว่านะท่านผู้ชมผมมั่นใจได้เลยว่าตำรวจไม่น่าจะมาจับเราแล้วแหละ โอเคเรามาสมัครงานเป็นคนเก็บฟางกันดีกว่านะครับ กด N เลยนะครับเป็นคนเก็บฟางเรียบร้อยอ่ามา checkpoint นะครับ โอเคแล้วก็เดินไปเปลี่ยนชุดก่อนอ่าเราลืมเปลี่ยนชุดนี่หว่า โอเคเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับผม วิ่งไปเลยครับเป็น mark สีแดงนะเพื่อไปเก็บฟางมานะครับ อ่ะถึงแล้วนะครับก็ โอเค ประมาณนี้แล้วก็กลับไปที่จุด checkpoint นะครับ คือในขณะนี้ก็ยังมีคนถามอยู่อีกว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันหาได้จากไหนนะครับผมสอนไปหลายคลิปมากนะครับลองไปดูกันนะครับรู้สึกว่า อี เอ็กซ์ พี มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือผมคิดไปเองวะ ผมรู้สึกว่า อี เอ็กซ์ พี มันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแบบว่ามันต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะในการเลื่อนเลเวลอะเนาะ ใช่ปะแอดมินเพิ่งอัพใหม่มาใช่ปะแต่ว่าคือแบบในเซิร์ฟหา อี เอ็กซ์ พี ไม่ยากนะครับ จริงๆหาไม่ยากเลยนะฮะ โอ้มีบอกไปป่าไปป่าด้วยนะ เราบอกไม่เป็นไรดีกว่านะฮะ สงสัยเขาจะแบบเป็นห่วงเราอะไรอย่างงี้นะครับเออมาวิ่งอยู่นะเขาอาจจะคิดว่าเราไม่มีรถกลับอะไรอย่างงี้นะโอเคก็จริงแหละไม่มีรถกลับ <laughs> โอเคนะครับมันได้ทีรอบละร้อยสามสิบบาทนะก็เนี่ยเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับเป็นงานที่แบบว่าทำง่ายๆนะครับใครที่แบบ ไม่อยากจะทำอะไรแบบเดินอย่างเดียวเออไม่ต้องกดอะไรมากมายนะครับก็คือแบบเดินอย่างเดียวนะเออเนี่ยเดินไปเดินมานะครับก็จะได้ตังค์ทีละร้อยสามสิบร้อยสามสิบนะ อาจจะเป็นราคาที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าทำเป็นหลายๆรอบเนี่ย มันก็จะได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันทำได้ง่ายด้วยนะครับโอเคผมแนะนำงานประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็แบบมีสาระมากเพราะว่าเราได้ทั้งการปล้นธนาคารแล้วก็การมาทำเอ่องานแบกฟางนะครับเนี่ยใครที่สนใจทำงานแบบชิวๆนะครับก็เนี่ยมาทำได้ครับนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวแล้วนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโดดสูงอย่างวะอาจจะเป็นเพราะพันลำที่เราดูดอยู่แน่นอนแหมคาบอะไรอยู่วะมันคล้ายๆบุหรี่นะผมว่าไม่ใช่อาจจะเป็นเศษไม้นะเออเราคิดไปเอง อ่าแล้ววิธีการหยุดหยุดทำงานนี้นะครับเราก็ต้องทับเอา job นะครับเพื่อหยุดงานนะเอาแล้วก็ job แบบนี้นะครับนี่นะครับมันก็จะทำงาน อ่ามันก็ทำการลาออกทุกอาชีพเลยนะครับที่เราเป็นอยู่นะฮะโอเคนะครับเอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วนะครับเพราะว่าไอเวลาอีกสามนาทีเนี่ยผมว่าตำรวจไม่มีทางจับผมได้นะครับอืมโอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูกันจนจบแล้วกันนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มาปล้นธนาคารให้ดูชิวๆแล้วก็แนะนำงานหนึ่งงานก็คืองานนี้นะครับโอเค ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ